แอบถ่าย All New Honda Civic Hatchback แนวโน้มสวยกว่า Sedan อีกมาก ช่วงนี้กระแส All New Honda Civic Sedan กำลังเริ่มมา คือกระแสตอนเปิดตัวไม่แรงมากนัก อาจเพราะหลายคนคาดหวังความสวยภายนอกของมันมากกว่านี้ แต่มันก็มีวิวัฒนาการที่ดีขึ้นในด้านการออกแบบห้องโดยสาร และการขยายพื้นที่ความกว้างของเนื้อที่เหนือศีรษะด้านหลัง และนั่นต้องจับตารถคันจริงเท่านั้น แต่ทั้งนี้หลายคนอาจลืมไปว่า Honda ยังมีไม้เด็ดอีกหนึ่ง ก็คือ All New Honda Civic ตัวถัง 5 ประตู Hatchback นั่นเองครับ เรามีภาพแอบถ่าย All New Honda Civic Hatchback จากญี่ปุ่น ยืนยันแล้วว่าบานประตูทั้ง 4 บานจะใช้ร่วมกันกับ Sedan ซึ่งนั่นทำให้สัดส่วนตัวรถไม่เหมือนกับ Civic 5 ประตูรุ่นปัจจุบันเลย คือเสา A ด้านหน้าจะตั้งชันมากขึ้น และการออกแบบแนวหลังคาจะมีจุด slope ที่ไม่เหมือนกับ Civic รุ่นเก่า ถ้าเป็นตัวใหม่จุด slope จะหักตรงเสา C ประตูหลัง โปรดสังเกตให้ดี งานนี้ Honda ลงทุนออกแบบโครงสร้างตัวถังครึ่งบนให้ Civic 5 ประตูใหม่ ยอมใจมากพ่อ นั่นก็ทำให้ความสูงของเพดานห้องโดยสารแถวที่ 2 ต้องสูงโปร่งกว่ารุ่นเดิมเยอะ และไม่พยายามออกแบบขอบกรอบกระจกด้านล่างให้ตวัดขึ้น มีความเป็นไปได้สูงสุดๆเลยว่า เนื้อที่ห้องโดยสารตอนหลัง โดยเฉพาะเนื้อที่เหนือศีรษะตอนหลัง จะโปร่งโล่งสบายกว่าเดิมเยอะพอสมควร เพราะรุ่นเดิมนั้นเน้นการออกแบบที่เน้นแนวสปอร์ตเอามากๆ ภาพแอบถ่ายชุดดังกล่าวนี้นำจากเว็บไซต์ creative311.com ซึ่งยืนยันแล้วว่า All New Honda Civic 5 ประตู จะยังคงขึ้นสายการผลิตในญี่ปุ่นอยู่ เพราะมียอดจำหน่ายต่อเดือนประมาณ1,000 คันต่อเดือน และน่าจะมียอดส่งออกบางประเทศ ยังทำให้คุ้มทุนการผลิตในญี่ปุ่นต่อไป สำหรับ All New Civic 5 ประตูในไทย จะผลิตเพื่อเป็นฐานการส่งออกหลายประเทศ แต่ไม่น่าจะเน้นจำหน่ายในไทยเหมือนกับเช่นที่ผ่านมา เพราะจะเน้นทำตลาดตัวถัง Sedan มากกว่า และเพื่อป้องกันการแย่งตลาดกันเองกับ Honda HR-V โฉมใหม่ ที่เป็นความหวังของ Honda เมืองไทยเหมือนกัน เมื่อเห็นรูปร่างแบบนี้แล้ว มันก็น่าจะดูดีกว่าตัว Sedan เยอะ แต่ทางเลือกในการขายของเมืองไทยน่าจะจำกัดไว้เฉพาะรุ่นท็อปๆ เน้นราคาระดับบน ซึ่งเอาไว้เน้นแต่ง เน้นวัยรุ่นที่แบบว่าชอบการแต่งเอามากๆเลยนะครับ หากใครชื่นชอบข่าวสไตล์นี้โปรด Subscribe ช่อง Kitsguy ขอบพระคุณอย่างสูงครับ